ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันเรื่อยเปื่อยนะคะ แล้วก็จะพาเดินกลับบ้าน ขอพูดภาษาไทยหนึ่งคลิปนะคะ อันนี้ขอสื่อสารถึง FC ไทยโดยตรงเนาะ คือแก้วตามาอยู่ประเทศไทยก็นานแล้วเนาะ แต่ว่ายังไงอะ แต่ว่ายังไม่รู้สิ่งนี้แล้วกันนะ เรียกว่าไม่รู้แล้วกันนะคะว่าในสวนลุมแล้วก็ในสถานที่สาธารณะใดๆ ก็แล้วแต่เนาะ คือเขาห้ามให้อาหารนก แก้วตาก็เลยสงสัยมากทุกคน คือมัน คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการแบบเดินไปคุยไป ภาพก็สั่นๆ เสียงไมค์ก็ไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน เพราะว่ามันเก่าแล้ว ก็ต้องขอโทษด้วย เดี๋ยวตอนนี้แก้วตาพยายามเก็บเงินจะไปซื้ออยู่นะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้แก้วตาด้วยนะคะ ซัพพอร์ตแก้วตาด้วยการดูคลิปโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็มาต่อกันนะคะทุกคน เรื่องทำไมเขาไม่ให้ให้อาหารนกเนาะ แล้วก็ได้คำตอบจากพี่ตู่กับพี่โบ เพราะวันเนี้ยไปเดินสวนแล้วก็ไปเจอพี่เขา ว่าพี่ๆ เขาวันหยุดเขาจะมาสวนสาธารณะเนาะ ก็มาถ่ายคอนเทนต์ มานัดเจอกันอะไร ก็บังเอิญแก้วตาหยุด ไม่หยุด เลิกงานแล้วก็เดินไปให้อาหารปลา แล้วก็เลยเจอกันกับพี่ๆ เขา แล้วก็ได้ถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันเนาะ แล้วก็ได้ถามว่า เนี่ยพี่ทำไม พี่เขาก็บอกว่านกมันเป็นสัตว์ที่นำพาหนะอะไรนะ พาหนะเชื้อโรค ทุกคน นั่นแหละ ก็เนาะ ก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าแก้วไม่รู้ แต่ว่าแก้วอะ คือด้วยความที่อยู่บ้านนอกเนาะ คือเห็นแล้วมันแบบ เออ น่าสงสาร แต่จริงๆ คนไทยเขาก็สงสารนะคะ แต่ว่ามันเป็นเชื้อโรคเนาะ ก็อันนี้ก็เห็นด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเพิ่มเติม เป็นเพราะสาเหตุอะไรหลายๆ อย่างอีก ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แก้วตาจะได้เก็บไปเป็นความรู้แล้วก็บอกต่อๆ ต่อๆ สำหรับคนลาวที่เข้ามาอยู่แล้วเขายังไม่รู้นะคะทุกคน อุ๊ย ตอนนี้ต้องข้ามถนนก่อนแล้วกัน <laughs> แต่ว่าฝนตกนะคะวันนี้พี่ๆ ฝนตก อุ้ย ต้องรอไฟแดง คือข้อดี อู้ มันฝนตกนะคะพี่ๆ แล้วก็รถเฉี่ยวกันแล้วหนึ่ง คือแบบยังไงอ่ะ มันฝนตกแล้วมันไปยากเนาะ น่ากลัวอยู่เด้อ ใจเย็นๆ นะคะพี่ๆ <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายกล้องหลังให้ดู ฝนตกนะคะ แล้วก็ถนนก็ค่อนข้างลื่นเนาะ ฝนเพิ่งหยุดเองทุกคน น้ำมันก็เลยยังไปไม่หมด มันยังขังอยู่ ฝนเพิ่งจะหยุด ทำยังไงดี แก้วตาจะข้ามถนนตรงนี้ทุกวัน แก้วตารู้สึกกลัวนะคะ แต่ว่าเขามีไฟจราจรเนาะ สีแดงๆ เล็กๆ ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้เนาะ บอกสำหรับคนลาว เราต้องดูเครื่องหมายอันนี้นะคะ นี่ เครื่องหมายรูปคนนะคะ ถ้าเป็นสีเขียว เราสามารถเดินไปได้นะคะ ถ้าเป็นสีแดง เขาไม่ให้เดิน ก็คือต้องรอนะคะ แต่ยืนรอใกล้ๆ น้ำก็ไม่ได้นะ น้ำกระเด็นใส่ เดี๋ยวหาว่าเขาไม่นี่อีก เฮ้ย เราต้องเซฟตัวเองนะคะทุกคน โดยรวมแล้วก็รอข้าม ข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้วนะคะ ตอนนี้ รถเมล์ก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าแก้วตาเลือกที่จะเดินเอาเนาะ เพราะว่ามันสะดวกสบายกระเป๋าตังค์ดีค่ะ <laughs> โอเคทุกคน มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ มาต่อกันดีกว่า มาคุยกันเล่น <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายคลิปตรงไหน คือนอกเสียจากว่าพี่ๆ รุ่นพี่เนาะ อย่างเช่น พี่เต้ยพล แล้วก็พี่โบ แล้วก็พี่อะไรอีกคนนึงอะ บ่าวลาวอะ ใช่ พี่ <laughs> จำไม่ได้ คือเคยสัมภาษณ์เขาอยู่นะ แต่ว่าหนูจำไม่ได้เนาะ ก็ได้แบบว่าเชิญชวน แบบทักมาชวนหนู บางทีหนูก็ชวนพี่เขาไปสถานที่สาธารณะตรงนั้นตรงนี้นะพี่ อะไรประมาณนี้แหละ เพราะว่าหนูก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็หาประสบการณ์อยู่ ยังไม่เก่งนะคะ อยากได้ความรู้เพิ่มจากพี่ๆ เขา ในการแบบว่าแนวทางแนวคิดทำช่อง YouTube เขาทำยังไง เขาทำยังไงคอนเทนต์ของเขา ประมาณนี้ค่ะ คือภาพรวมแล้วแก้วก็หาประสบการณ์จากพี่ๆ รุ่นพี่เนาะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แก้วตาด้วยนะ บางคนก็ถามแก้วมาเยอะมากนะคะว่าเมื่อไหร่จะเปิดใจให้บ่าวไทยมาจีบ แก้วไม่รู้จะพูดยังไงนะคะทุกคน สั้นๆ นะคะว่าคนเราเคยผิดพลาดเนาะ ไม่อยากผิดอีกซ้ำสอง หรือว่าซ้ำสาม หรือว่าซ้ำสี่ เราก็ไม่ได้หน้าตาดี แล้วก็ไม่ใช่ว่าเราเลือกมากนะ เราแค่ระมัดระวังนะคะทุกคน ประมาณนั้น <laughs> เดี๋ยวถ้าแก้วไปซื้อไมค์มาแล้วจะอัปเดตให้ดูนะคะ อาจจะ 2-3 เดือนหน้า ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> ตอนนี้คือไม่มีอะไรจะคุยแล้วทุกคน เรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อย เรื่อยเปื่อยมาก สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำคลิปแบบตอบคำถาม FC ดีกว่า ถ้าจะไลฟ์สดแก้วทำไม่เป็นค่ะ ไม่รู้ว่าต้องสมัครเน็ตเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะสมัครเน็ตยังไง ก็เลยไม่ไลฟ์ดีกว่า ทำคลิปออกมาเป็นคลิปคลิปดีกว่านะคะ ไลฟ์สดก็ดี แต่ว่าเราทำไม่เป็น เพราะว่าเน็ตของแก้วยังเป็นรายเดือนที่เป็นแบบ 100 กว่าบาทอยู่เลย ยังไม่แพง คือเขาบอกว่าเน็ตมันต้องแรงในการไลฟ์สด เน็ตต้องแรงต้องดี แต่ว่าของแก้วมันแค่เน็ตแบบว่าเน็ตโทรเฉยๆค่ะ แล้วก็ลง YouTube ได้นะ แต่ว่าไลฟ์ไม่ได้ค่ะ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงสักที่หนึ่งแล้ว <laughs> ร้อนมาก ตอนนี้หนูกำลังแยกกันกับพี่โบแล้วก็พี่เต้ยพลนะคะ เพราะว่าเจอพี่เขาแล้วเนาะ แล้วก็ถ่ายคลิปด้วยกัน แล้วก็ชวนกินข้าว แต่แก้วตาไม่ได้ถ่ายคลิปกับพี่ๆเขาเลย ไม่ได้ถ่ายกับพี่โบ เดี๋ยวรอ ถ้ามีโอกาสอีก แก้วจะสัมภาษณ์พี่โบนะคะ แล้วก็ถ่ายกับพี่เต้ยพลอีก ในฐานะที่เราเป็นคนลาว แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะคะ ก็แก้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เจอพี่ๆเขา ก็ได้เปลี่ยนความคิด แล้วก็ได้แบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะ ส่วนพี่โบก็ให้ความรู้แก้วตาเยอะมากเลยค่ะ นับถือค่ะ เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งที่ประสบการณ์เยอะจริงๆ แล้วก็ข้อมูลแน่นในเรื่องนู้นนี้นั่น พี่เขาแนะนำได้ดีค่ะ สุดยอดมาก ต้องหลบเสา <laughs> โอ้ เหื่อแตกเหื่อแตนพี่น้อง มาซับเหงื่อให้หน่อย <laughs> ร้อนมาก ปกติแก้วตาจะเดินถึงแล้ว ประมาณ ถ้าเลิกงาน 4 โมงเนาะ แก้วก็จะถึงบ้านประมาณ 4 โมง 40 หรือว่า 5 โมง ประมาณนี้ ใช้เวลาเดิน 1 ชั่วโมงเลยนะทุกคน เดินเล่นๆ ไปนั่นแหละ เพราะว่าเราคนขี้เกียจอะ ดูสิทุกคน วิวกรุงเทพ วิวกรุงเทพก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนกลางคืนก็ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่ม เกือบ 4 ทุ่มแล้ว แต่รถยังเยอะอยู่เนาะ รถนี่คือเยอะมาก แล้วก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะ เมืองศรีวิไลอะ เหมือนกับว่าเมืองไม่ยอมหลับยอมนอนอะ หมุนเวียน เขาเรียกว่าอะไร หมุนเวียนกัน บางคนเขาก็เปิดร้าน บางคนก็ปิดร้านอย่างเงี้ยค่ะ คนขายของก็ยังมีเต็มไปหมด ทุกคนรู้ไหมคะว่าที่นี่เป็นที่ไหน ตรงไหนแล้วกันนะ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อย เดินคุยไป <laughs> โอ๊ย วันนี้กลับดึกค่ะ กลับดึกจริงๆ เลย ปกติไม่ได้กลับดึกขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้คือ ก็พี่ๆ เขาพาไปเลี้ยงข้าวเนาะ อ้อย ลืมเลยทุกคน ลืมขอบคุณพี่เต้ยพล พี่เต้ยพลเลี้ยงข้าววันนี้ เลี้ยงอะไรนะ เกาเหลาเลือดหมู แต่ว่าแก้วตาเคี้ยวไม่ได้ เพราะว่าเจ็บฟันคุด แล้วก็ฟันที่ถอนยังไม่หายดี เคี้ยวไม่ได้ แต่ก็ขอบคุณพี่เขา หนูก็กินได้แค่น้ำกับข้าว <laughs> ก็อร่อยค่ะ ขอบคุณแล้วก็ดีใจ มันประทับใจตรงที่แบบคนลาวเราไม่ทิ้งกัน คนลาวมีความสามัคคี รับแบบว่ายังไงอะ รับนิสัยเราได้อะ เข้ากันได้ง่ายอะ พูดง่ายๆ คือเราคบกันได้ เป็นเพื่อนกันได้ เป็นมิตร เป็นพี่น้องนู่นนี่นั่นได้นะคะทุกคน
อะไรดีคะ ชิมก่อนได้จ้า
มีคนก็บอกว่า ถ้าข้ามถนนน่ะ ห้ามถ่าย เดี๋ยวหนูจะไม่ถ่ายนะคะทุกคน ตอนนี้หนูกำลังจะข้าม เดี๋ยวพักไว้ก่อน ทุกคน แก้วตาเดินผ่านที่ที่หนึ่งอะ อยากเก็บมาเล่ามากเลย แต่ว่าเป็นคลิปหน้าได้ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าแก้วจะมาเล่าให้ฟังเรื่องที่แบบว่าประเทศไทยอะ เวลาคนจะข้ามถนน หรือว่าเวลาฝนตกใดๆ ก็แล้วแต่ จะมีคนมาโบก เฮ้ย หนูว่ามันสุดยอดอะ มันเป็นแบบว่าการเซอร์วิสคนสัญจรอะ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ บริการดีอะ คือบริษัทไหนก็แล้วแต่ที่จ้าง รปภ. หรือว่าจ้างผู้ดูแลตรงนั้นน่ะ พื้นที่ตรงนั้นน่ะ คือเขาดูแลดีมากค่ะ เดี๋ยวมีคลิปอยู่ เดี๋ยวเอามาให้ดูรอบหน้านะคะ คือไปแต่ละที่ก็ไปเจออะไรหลาย ๆ อย่างมากเลย แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายคลิป เพราะว่าแก้วเป็นคนที่แบบบางทีก็ลืม ขี้ลืมมาก จริงๆ เราควรถ่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ดีๆ และเราถ่ายได้นะคะ แต่ถ้ามันก็น้อยสุดเนาะ ที่เราจะแบบว่า เฮ้ย เจอปุ๊บถ่ายปั๊บอะไรแบบเนี้ย ก็ขี้ลืมจริงๆ ค่ะ เนี่ย เดินมาประมาณ 4 ทุ่มกี่นาทีแล้วนี่ มองไม่เห็น <laughs> 4 ทุ่มกว่าๆ แล้วนะคะ แต่ก็รถยังเยอะอยู่ 4 ทุ่มจะ 5 ทุ่มแล้ว รถก็ยังเยอะแน่นอยู่ คนก็ยังเดินกันเยอะแยะ ไม่กลัวค่ะ หลายๆ คนถามว่า แก้วตาไปทำงานเดินไปเดินมาคนเดียวไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีคนเยอะ เขตที่เราอยู่อ่ะ มันมีคนเยอะ แต่เขตอื่นอ่ะ หนูไม่รู้นะคะ ถ้ามันเปลี่ยวจริงๆ อ่ะ ต้องเข้าซอยลึกๆ อ่ะ มันก็น่ากลัว แต่ว่าแก้วอยู่ติดถนนใหญ่ มันก็เลยแบบคนสัญจรตลอด แล้วก็มีรถเมล์ มีรถเมล์ตลอดเวลา แต่ถ้าตอนประมาณ 4 โมงเย็นน่ะ ถนนเส้นนี้อ่ะ รถติดมาก ติดแบบติดมากๆ มันเป็นถนนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ มันคล้ายๆ เหมือนกับใจกลางเมืองอะ กรุงเทพเลย มันรถเยอะ ทั้งมอเตอร์ไซค์ ทั้งรถใหญ่ เยอะมาก แล้วก็ทำให้รถติดนะคะ ตอนเย็นเลิกงาน ตอนเช้าเข้างานเนาะ ต่างคนต่างไปทำมาหากินกันนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ขอหยุดกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผิดพลาดประการไหนก็ต้องขอโทษพี่ๆ ทุกคนด้วยนะคะ แก้วตาเป็นคนที่แบบบางทีพูดโดยที่ไม่ได้คิดนะคะ บางทีก็พูดไปเรื่อยเปื่อย ด้วยความที่แบบเราเด็กอะเนาะ เราไม่รู้ ก็ให้พี่ๆ ทุกคนตักเตือนแก้วตานะคะ แก้วตาก็ยินยอมที่จะปรับปรุง ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สบายดี